สวัสดีสุขุสุขคนครับ ที่เขามารับชมรับฟังในช่องติ๊กอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ก็มาลงหางครับ ลงหาง อันเห็นเขียวๆอยู่นี่บ่แม่นเพิ่นหว่านเลยเด้อครับ มันเป็นข้าวเหี้ยครับ อันนี้ก็มันมีคลองนะครับอยู่ตรงข้ามกับมีคลองนะครับ เพิ่นปล่อยน้ำมา ถ้าทำเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับแดดได้เกินนะครับ ลงหางนะครับ มีไฮนี่นะครับ สองไฮนี่นะครับ แล้วก็ ให้หุ่นนะครับ ให้ สุดท้ายนะครับ มีสี่ไฮนะครับ ล่มครับมือนี้มีซีมีล่มเนี่ยแต่ก็ฮ้อนคือเก่า ฝนก็ตกทีเดียวหนึ่งครับ ตกเมื่อก่อนนี่ครับ ตกทีเดียวหนึ่งทั้งเสนางเฮา มันเป็นดินท่ามนะครับก็อยากมีซุ่มเนี่ยนะครับ จะมีซุ่มเนี่ย เพราะว่ากับอีกอย่างเพิ่นปล่อยน้ำมานะครับ ทางชลประทานเพิ่นปล่อยน้ำมานะครับ ก็สิได้เปรียบเพิ่นแน่นะครับ หน้าฟังทางผีนะครับ มีคลองน้ำเพิ่นปล่อยน้ำมาครับเข้าเจ้าเฮ็ดนาปังน้ำนะครับ อ่า ทั้งทั้งลุมนะครับเพิ่นเฮ็ดนาปังนะครับคลองมันจะอยู่เทิงนะครับ น้ำมันก็ออกทั้งสองทางนี่นะเนาะ อยากซุ่มแน่ครับ ที่แรกเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นจะปลูกมันนะครับ เอาไปเอามาฝนน่านตกหลาย เปลี่ยนใจไปซั่นครับ เปลี่ยนใจ เฮ็ดข้าวคือเก่านะครับ โอ้ก่อนกี่ไทยมีแต่ก่อนใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่ละคุณนะ ผมเฮ็ดมันก็ซอใจเย็นนะผมไถบ่บ่ไหวนะผมเปลี่ยนเกียร์ช้านะครับ <laughs> เพิ่นก็เลยไถเองนะเพิ่นว่า ไปเฮ็ดบางหันก็สองให้จนฮอดเที่ยงนะครับ เฮ็ดแต่สิบโมง เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ <laughs> ผมเปลี่ยนเกียร์ช้านะครับ ไถก็ได้แต่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับเกียร์สองมันเร็วโพดนะครับมัน ดินบ่แตกนะครับแต่นี่เกียร์หนึ่งก็ยังสิบ่อยากแตกนะครับ ขนาดว่าใส่รอบแค่พันหานะครับ นี่ก็ดินสิบ่อยากแตกปานใดนะครับก้อนขี้ไถมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ถุงมือก็บ่ได้เอามานะครับนี่ขันหางใหม่อีกแล้ว มื้อนี้ก็ลืมถุงมือนะครับ ว่ามาสวย มื้อนี้ Ts90 New Holland นะครับ อยากไถเกียร์สองอยู่ในใจแต่ไม่เฮ็ดบ่ได้นะครับมันไวโพด ก่อนกี่ไถบ่งามนะครับไถเกียร์สอง ออกไปถ่ายไกลรถกับบ่ได้นะครับมันฮ้อนโพดครับนี่ก็ ห่มก็ห่มน้อยๆนึงดอกยืนถ่ายอยู่นี่ มันฮ้อนแห้งนะครับ ลมมีก็จริงครับแต่ว่ามันพัดเอาอายแดดมานะครับมันเลยไปถ่ายไกลบ่ได้ครับนำถ่ายบ่ได้นะครับ ผมอยู่กันน้อยๆนึงครับ ไปอยู่หม้องอื่นก็ มันก็บ่คือนะครับเพราะว่าเรามาเฮ็ดงานนำเพิ่นเนาะ โอ้โทรศัพท์หอนแล้ว วัตไทยหนึ่งหอนแล้ว อ่าตั้งแต่เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์หอนแล้ว นี่ผมก็ย่านมันตัดอีกนะครับ เพราะว่ามือก่อนมันตัดนะผมถ่ายไว้ผมก็บ่ได้ลงดอก มันตัดแล้วผมก็เลยบ่เอาเลยนะคลิปมือก่อน ครับตั้งแต่ก็ขอขอบคุณนะครับที่เขามารับชมรับฟังในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ